ชื่อเรื่องกระต่ายกับเต่า กาลครั้งหนึ่งในป่าแห่งหนึ่ง มีกระต่ายและเต่าอาศัยอยู่ด้วยกัน กระต่ายนั้นภูมิใจในความเร็วของตัวเองมาก และมักจะล้อเลียนเต่าอยู่เสมอว่าเดินช้า วันหนึ่งเต่าพูดกับกระต่ายว่า กระต่ายเรามาแข่งวิ่งกันเถอะ มาดูกันว่าใครจะถึงเส้นชัยก่อน กระต่ายหัวเราะเสียงดังและพูดว่า เธอล้อเล่นใช่ไหม เธอช้ามาก ฉันสามารถวิ่งรอบเธอได้เลย แต่เต่ายังคงใจเย็นและพูดว่า ลองดูกันเถอะ ดังนั้นสัตว์ทั้งหลายในป่าก็มารวมตัวกันเพื่อดูการแข่งขัน สุนัขจิ้งจอกทำเครื่องหมายเส้นเริ่มต้นและเส้นชัย และการแข่งขันก็เริ่มขึ้น ทันทีที่เริ่มแข่งกระต่ายก็วิ่งเร็วมาก และทิ้งเต่าไว้ข้างหลังไกลมาก เขาหันกลับไปมองและเห็นว่าเต่ายังเดินช้าอยู่ ง่ายเกินไป เต่าช้ามากฉันมีเวลามากพอ กระต่ายคิดในใจแล้วเขาก็เลยตัดสินใจงีบหลับใต้ต้นไม้ ในขณะเดียวกันเต่าก็ยังคงเดินต่อไปอย่างช้าๆแต่มั่นคง ทีละก้าวทีละก้าวเขาเดินผ่านกระต่ายที่กำลังหลับ เมื่อกระต่ายตื่นขึ้นเขาเห็นว่าเต่าใกล้ถึงเส้นชัยแล้ว กระต่ายรีบวิ่งให้เร็วที่สุดเท่าที่จะทำได้ แต่มันสายเกินไปแล้ว เต่าเดินข้ามเส้นชัยก่อนและเป็นผู้ชนะ สัตว์ทุกตัวต่างพากันเชียร์ให้กับเต่า กระต่ายรู้สึกอับอายและได้เรียนรู้บทเรียนสำคัญว่า ช้าแต่มั่นคงย่อมชนะการแข่งขัน
ชื่อเรื่องกระต่ายกับเต่า กาลครั้งหนึ่งในป่าแห่งหนึ่ง มีกระต่ายและเต่าอาศัยอยู่ด้วยกัน กระต่ายนั้นภูมิใจในความเร็วของตัวเองมาก และมักจะล้อเลียนเต่าอยู่เสมอว่าเดินช้า วันหนึ่งเต่าพูดกับกระต่ายว่า กระต่ายเรามาแข่งวิ่งกันเถอะ มาดูกันว่าใครจะถึงเส้นชัยก่อน กระต่ายหัวเราะเสียงดังและพูดว่า เธอล้อเล่นใช่ไหม เธอช้ามากฉันสามารถวิ่งรอบเธอได้เลย แต่เต่ายังคงใจเย็นและพูดว่าลองดูกันเถอะ ดังนั้นสัตว์ทั้งหลายในป่าก็มารวมตัวกันเพื่อดูการแข่งขัน สุนัขจิ้งจอกทำเครื่องหมายเส้นเริ่มต้นและเส้นชัย และการแข่งขันก็เริ่มขึ้น ทันทีที่เริ่มแข่งกระต่ายก็วิ่งเร็วมาก และทิ้งเต่าไว้ข้างหลังไกลมาก เขาหันกลับไปมองและเห็นว่าเต่ายังเดินช้าอยู่ ง่ายเกินไป เต่าช้ามากฉันมีเวลามากพอ กระต่ายคิดในใจแล้วเขาก็เลยตัดสินใจงีบหลับใต้ต้นไม้ ในขณะเดียวกันเต่าก็ยังคงเดินต่อไปอย่างช้าๆแต่มั่นคง ทีละก้าวทีละก้าวเขาเดินผ่านกระต่ายที่กำลังหลับ เมื่อกระต่ายตื่นขึ้นเขาเห็นว่าเต่าใกล้ถึงเส้นชัยแล้ว กระต่ายรีบวิ่งให้เร็วที่สุดเท่าที่จะทำได้ แต่มันสายเกินไปแล้ว เต่าเดินข้ามเส้นชัยก่อนและเป็นผู้ชนะ สัตว์ทุกตัวต่างพากันเชียร์ให้กับเต่า กระต่ายรู้สึกอับอาย และได้เรียนรู้บทเรียนสำคัญว่า ช้าแต่มั่นคงย่อมชนะการแข่งขัน